หุ้นน่าสืบในสัปดาห์นี้เป็นหุ้นใหญ่แต่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจดทะเบียนเข้าเทรดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชนหรือ BTG ซึ่งเราจะไปสืบพร้อมกันว่าหุ้นน้องใหม่ตัวแสบที่ราคาหุ้นยังต่ำจองจะพลิกกลับมาเป็นหุ้นตัวจี๊ดจนน่าสนใจเข้าไปลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น BTG เป็นผู้ประกอบการเนื้อสัตว์ครบวงจรรายใหญ่ของไทย มีรายได้หลักมาจากกลุ่มธุรกิจอาหารและโปรตีน ที่ส่วนใหญ่เป็นอาหารเพื่อการบริโภค อย่างเนื้อหมู เนื้อไก่ และไข่ไก่ เป็นต้น BTG ถือหุ้นใหญ่โดยตระกูลแต้ไพศิษฐ์พงษ์ทั้งผ่านบริษัทและในนามส่วนตัว และรายย่อยอีกกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าราย คิดเป็นสัดส่วนถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้น BTG ปิดต่ำจองตั้งแต่วันแรกที่เข้าเทรดจากราคา ไอ พี โอ สี่สิบ บาท ล่าสุดเทรดอยู่ในกรอบบริเวณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด บาท นั่นหมายความว่าหากใครเข้าซื้อตอนนี้ก็จะได้ต้นทุนที่ถูกกว่าคนที่จองซื้อ ไอ พี โอ ราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้บล.เกียรตินาคินภัทรในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน ระบุว่ากำลังรอจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการนำกรีนชูออกมาใช้เพื่อทำการรักษาเสถียรภาพของราคาหุ้นพร้อมกับยืนยันว่าผู้ถือหุ้นใหญ่และผู้บริหารติด Silent Period และไม่มีนโยบายที่จะขายหุ้นออกมา ภายหลังราคาหุ้นปิดต่ำจองในวันแรกที่เข้าเทรดก็มีกระแสข่าวโจมตีออกมา โดยเฉพาะประเด็นการจ่ายปันผลหนักถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติของบริษัทที่จะนำหุ้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพราะเปรียบเสมือนการจ่ายดอกผลให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ซึ่งปกติมักจะเป็นผู้ก่อตั้งและครอบครัวที่ช่วยกันก่อร่างสร้างบริษัทจนเติบโต ส่วนผู้ถือหุ้นรายใหม่ที่เข้ามาซื้อก็ควรจะโฟกัสไปที่อนาคตของบริษัทมากกว่า ขณะที่ราคา ไอ พี โอ สี่สิบ บาท เทียบเป็นค่า พี อี ในระดับ ยี่สิบสอง เท่า เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีส่วนลดเมื่อเทียบกับค่า พี อี ของหุ้นในกลุ่มเดียวกัน ด้านผลการดำเนินงานจะเห็นว่ารายได้ของ BTG เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แต่กำไรกลับค่อนข้างผันผวน โดยในปี หกสี่ กำไรลดลงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง แปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เนื่องจากการลดลงของกำไรขั้นต้น โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเพิ่มขึ้นของราคาวัตถุดิบ อย่างข้าวโพดและกากถั่วเหลือง รวมถึงราคาเนื้อไก่ที่ลดลงตามอุปทานที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการส่งออกที่ลดลง ส่วนหนึ่งเป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ส่วนงวดเก้าเดือนแรกของปีนี้เห็นภาพการฟื้นตัวชัดเจน ทำรายได้เกือบเทียบเท่ากับปี หกสี่ ทั้งปี แถมกำไรพุ่งกระฉูดแตะ หกพันสามร้อย ล้านบาท โดยเป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของรายได้และอัตรากำไรขั้นต้น รวมทั้งการควบคุมค่าใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังได้ประโยชน์จากการประหยัดต่อขนาดตามการเพิ่มขึ้นของปริมาณการขายสินค้าและการให้บริการของทุกกลุ่มธุรกิจ ด้านความน่าสนใจของหุ้น BTG จากแนวโน้มพื้นฐานในอนาคต ถูกประเมินว่าแนวโน้มราคาขายหมูและไก่จะยังปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง ส่วนต้นทุนวัตถุดิบแม้จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ก็จะน้อยกว่าราคาขายของหมูและไก่ ขณะที่ปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องตามการขยายกำลังการผลิตในเกือบทุกธุรกิจ และอัตรากำไรขั้นต้นมีแนวโน้มสูงขึ้นจากการเน้นธุรกิจมาร์จิ้นสูง สอดคล้องกับแผนการลงทุน ห้า ปีที่มุ่งเน้นขยายกำลังการผลิต โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีมาร์จิ้นสูง ตลอดจนการรุกตลาดต่างประเทศ และช่องทางการจัดจำหน่ายในต่างประเทศอย่างเต็มตัว บล.ทรินิตี้เคาะราคาเป้าหมายหุ้น BTG ที่ หกสิบสาม บาท ส่วนบล.โนมูระพัฒนสิน ระบุว่าค่า พี อี ของ BTG อยู่ในระดับเดียวกับ ซี พี เอฟ แต่หากพิจารณาปัจจัยพื้นฐานโดยรวมยกให้ ซี พี เอฟ เป็น top pick ของกลุ่ม เพราะ ซี พี เอฟ มีสัดส่วนรายได้จากธุรกิจในต่างประเทศราว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ BTG ที่ราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรายได้จากต่างประเทศของ ซี พี เอฟ มาจากภูมิภาคที่การบริโภคขยายตัวเร็วกว่าไทย รวมทั้งผลการดำเนินงานในจีนฟื้นตัวตามราคาหมูของจีนตั้งแต่ไตรมาสที่สามปีนี้ไปจนถึงไตรมาสแรกปีหน้า BTG หุ้นน้องใหม่ตัวแสบที่ราคาหุ้นยังต่ำจอง อาจจะเพราะด้วยตั้งราคา ไอ พี โอ ค่อนข้างแพง แทบจะไม่มีส่วนลด ต่อไปนี้คงต้องวัดกันที่ผลงานว่ารายได้และกำไรจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จนพลิกกลับมาเป็นหุ้นตัวจี๊ดได้อย่างที่หวังหรือไม่